สภาพน้ำตอนก่อนนู้นตอนที่ยังไม่ทำนี่ดูไม่ได้เลย ถ้าพูดถึงว่าของตกลงไปแล้วเราลงไปเนี่ย ตัวเราจะคันยิบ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 เลย ลูกบ้านก็เอาปัญหาตัวนี้มาคุยกับเรา เราก็บอกว่าอย่างนั้นละกัน เราก็มาช่วยทำกันละกัน ตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มพัฒนาใต้ถุนบ้านที่เราอยู่ทุกวันนี้ดีขึ้นมา
ก็ให้ความร่วมมือดีนะครับ เวลาจัดเก็บ ทิ้งขยะก็จะไปรวมกันที่ จุดจุดที่ทิ้งขยะ แล้วก็น้ำเสียพวกนี้ก็จะทิ้งกันเป็นจุดครับ ไม่ได้ปล่อยปละแล้วทุกจะมีการกวาด แล้วก็ทุกวันจันทร์จะล้างตลาดทุกวัน
น่าอยู่มากนะฮะ
ที่นี่เป็นชุมชนขาวฮะ
ยาเสพติดก็ไม่มี
ใช
ไม่มีครั่บ
นะเอะอะโวยวายขี้เมาอะไรก็ไม่มี
ค่ะ อืม
น้ำก็ไม่เหม็นลุงครับมีเหลือสักห้องไหม <laughs>
<laughs>
หากจะกล่าวว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองแห่งคลองก็คงไม่ผิด เพราะกรุงเทพมีคูคลองมากถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คลอง ความยาวประมาณ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร คลองเมืองกรุงจึงไม่เพียงแต่จะเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตผู้คนเท่านั้น แต่คลองยังมีบทบาทสำคัญในการระบายน้ำเพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วม ด้วยเหตุนี้ความจำเป็นในการดูแลรักษาสภาพคูคลองให้สวย สะอาด ปราศจากขยะจะมีประสิทธิภาพได้ ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วน รวมไปถึงภาคประชาชนที่จะเป็นพลังสำคัญในการคืนคลองสวยน้ำใสให้คลองกรุงเทพ
ท่านผู้ชมครับเบื้องหลังนี้เป็นแหล่งน้ำนะคะที่ปราศจากปัญหาขยะและก็น้ำเสียด้วยแต่นั่นก็มาจากการร่วมมือร่วมใจของคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนพร้อมกับผู้นำที่เข้มแข็งนะคะที่ช่วยกันแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเสียนี้ส่วนเขามีวิธีการอย่างไรนะคะน่าสนใจทีเดียวค่ะแล้วก็เชื่อมั่นนะคะว่าหลายชุมชนนะคะสามารถที่จะนำวิธีการของเขาไปปรับใช้ได้แน่นอนค่ะ
หนึ่งชุมชนที่เราพูดถึงในวันนี้ก็คือชุมชนเกตไพเราะ สาม สี่ ห้า ชุมชนย่านพระโขนงบางนา ที่นี่เรียกว่าเป็นชุมชนแรกๆที่มีการจัดการบริหารตัวเองและเป็นชุมชนปลอดขยะหรือ Zero Waste โดยมีคณะกรรมการชุมชนที่มีความเข้มแข็งและมีบทบาทสำคัญในด้านการจัดการขยะและการพัฒนาทางด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อประโยชน์ของชาวชุมชนจนเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนอาทิการบริหารจัดการการคัดแยกขยะศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นต้น
ชุมชนนี้ก็มีเจ้าของเขาให้เช่าที่นะคะ เช่าที่แล้วก็ปลูกอยู่บนบ่อเลี้ยงปลานะคะ แต่ละบ้านเนี่ย เขาก็ช่วยกันดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็มีประธานชุมชนที่เข้มแข็ง รวมทั้งทีมทีมของผู้นำชุมชนด้วย เขาเรียกว่าเหมือนเป็นผู้นำธรรมชาติ เขามีความเป็นผู้นำอยู่แล้ว แล้วเขาก็มีเอ่อเหมือนมีสัญญาประชาคมกัน การอยู่ร่วมกันของชุมชนนี้ไม่ว่าจะเรื่องของยาเสพติด ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของขยะ แล้วเขาก็เห็นผลมาว่าในการดำเนินการของเขาเนี่ยมันทำให้ชุมชนเขาเนี่ยมีความสะอาด แล้วก็เป็นชุมชนที่ได้รับรางวัลเยอะแยะเลยนะคะ เราก็มาให้ความรู้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีโครงการของนโยบายผู้ว่าที่ไม่เทรวมนะคะ ในการนำขยะเศษอาหารมา เราก็ให้ชุมชนเนี่ยก็ให้เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยค่ะ คือเอาเศษอาหารแต่ละบ้านเนี่ยมารวมกันแล้วก็แยกน้ำนะคะ แล้วทางเขตก็นำขยะ เศษอาหารเนี่ยไปส่งต่อ ส่งต่อในเรื่องของให้ในการเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วในตัวชุมชนเองเนี่ยเศษอาหารที่มาจากผักจากส่วนของตลาดนะคะ ทางชุมชนเขาก็ส่วนหนึ่งเอามาเลี้ยงปลาดุก ส่วนหนึ่งเอามาทำน้ำ อี เอ็ม แล้วก็ส่วนหนึ่งไปเลี้ยงวัวนะคะ ตอนนี้เราก็สนับสนุนในเรื่องของชุมชนเข้มแข็งนะคะ ก็ให้มีการจัดซื้อเรือในการเก็บขยะ แล้วก็ในการดูแล เราก็สนับสนุนตรงนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ปัญหาของน้ำเสียก็เกิดจากการทิ้งขยะทิ้งเศษอาหารลงไป แต่ชุมชนเนี้ยเขาไม่ทิ้งขยะไม่ทิ้งเศษอาหาร
ท่านผู้ชมคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมมาสนทนากันนะคะกับท่านหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมคุณภาพน้ำสองสำนักงานจัดการคุณภาพน้ำสำนักการระบายน้ำค่ะท่านหัวหน้าณัฐธิดาเกตธีรกุลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าเกตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
โอ้ดีจังเลยที่ได้สนทนากันเพราะว่าหัวหน้าเกตคะอย่างกรุงเทพมหานครของเรานะคะเราเป็นเมืองแห่งคูคลองก็ว่าได้นะคะเขาบอกเราเป็นเวนิสตะวันออกว่าอย่างนั้นนะฮะในเมืองที่เต็มไปด้วยคูคลองอย่างนี้เราพบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเสียปัญหาขยะมากน้อยขนาดไหนคะหัวหน้าคะ
ค่ะ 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 ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีปัญหาเข้ามาอย่างเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าในพื้นที่ที่ตั้งอยู่ริมคลองส่วนใหญ่ค่ะจะเต็มไปด้วยกลุ่มของอาคารบ้านเรือนหรือว่าสถานประกอบการต่างๆ โดยในบางแห่งค่ะก็จะมีการปล่อยน้ำเสียโดยตรงลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะนะคะ บ้างก็มีการทิ้งสิ่งปฏิกูลหรือว่าขยะลงแหล่งน้ำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถ้ามันมีการสะสมเป็นเวลานานค่ะ ก็จะทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าการขาดออกซิเจนนะคะ
ค่ะ
ทำให้เกิดเป็นก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือว่าไข่เน่าที่ทุกคนเรียกกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้น้ำค่ะมีสีดำคล้ำ มีกลิ่นเหม็น แล้วก็เกิดการเน่าเสียในที่สุดค่ะ
แนวทางของสำนักการระบายน้ำในเรื่องของการฟื้นฟู
ค่ะ
ลำน้ำคลองต่างๆในกทมเรามีแนวทางยังไงคะหัวหน้าเกตคะ
ค่ะ ในลำดับแรกเลยเนี่ยทางสำนักการระบายน้ำเองเรามุ่งเน้นในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำค่ะโดยการขุดลอกคลอง ซึ่งถามว่าการขุดลอกคลองเนี่ยมีประโยชน์ยังไง การขุดลอกคลองจะทำให้พื้นที่หน้าตัดการไหลของน้ำนะคะมันเท่ากับที่เคยออกแบบไว้ก็จะทำให้เมื่อมีช่วงฤดูฝนมาก็จะทำให้สามารถระบายน้ำได้ทันในลำดับต่อมาเรามุ่งในเรื่องของการรักษาสภาพน้ำค่ะไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บวัชพืชการจัดเก็บขยะทางน้ำอันนี้เราจะทำเป็นประจำทุกวันท้ายคือในคลองไหนที่มีความเสื่อมโทรมมากๆนะคะเราจะใช้ในเรื่องของการไหลเวียนของน้ำนั่นก็คือการนำน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่านำน้ำที่ผ่านการบำบัดจากโรงควบคุมคุณภาพน้ำค่ะเข้ามาทำการเจือจางเพื่อทำให้น้ำนั้นเนี่ยมีความสกปรกลดน้อยลงค่ะ
ค่ะ คราวนี้ในเรื่องของกระบวนการอะนะที่เราจะเข้าไปช่วย
ค่ะ
การบำบัดน้ำเสียเนี่ย เรามีตัวอย่างยังไงบ้างไหมคะที่เราทำได้สำเร็จแล้วอะค่ะท่านหัวหน้า
ค่ะ ในปัจจุบันนี้ถ้ายกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดนะคะก็เราได้รับการสนับสนุนนวัตกรรม
อืม
บำบัดน้ำเสียจาก เอส ซี จี นะคะร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการติดตั้งไปแล้วที่ศูนย์เด็กเล็กก่อนวัยเรียนที่กมารุนอิสลามนะคะใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นการบรรเทาการปล่อยน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำได้อีกทางหนึ่งค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วส่งผลยังไงคะกับการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นระบบบำบัดที่
ค่ะ
อ่า ศูนย์เลี้ยงเด็กก็ตามหรือว่าตามบ้านเรือนประชาชนกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่พัน ครัวเรือนที่อยู่ริมแม่น้ำ
ค่ะ ค่ะ
ริมคลองแสนแสบผลออกมาเป็นยังไงคะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจะทำให้ค่าความสกปรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยลดน้อยลงแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะด้วยความที่เราเข้าใจกันอยู่ว่าคลองในกรุงเทพมหานครมันมีลักษณะเป็นโครงข่ายเชื่อมถึงกันหมด
อือฮึ ใช่
การที่เราทำในแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะอาจจะชี้วัดได้ไม่ชัดเจนนักว่ามันดีแค่ไหนนะคะเพราะว่าเราอาจจะทำในกลุ่มคลัสเตอร์นี้ดีแต่พอถัดไปซึ่งน้ำมันเป็นลักษณะของการไหลถูกไหมคะ
อือฮึ ค่ะ
พอเมื่อน้ำดีไปปนกับน้ำเสียมันก็กลายเป็นน้ำเสียเหมือนเดิมใช่ค่ะ
ก็จะเสีย อา ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเรียกว่าเราต้องพร้อมอกพร้อมใจกันทำ แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอว่าอย่างงั้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฟังหัวหน้าเกตพูดน่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมนะชุมชนนะคะที่เขาสามารถที่จะช่วยกันดูแลรักษาคลองได้นะคะมีการบำบัดน้ำเสียอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวหัวหน้าเขตพาไปชมหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะค่ะ
ไป ไปกันเลยค่ะ
ชุมชนเกตไพเราะ สามสี่ห้า เป็นชุมชนเก่าแก่ มีพื้นที่ สิบห้า ไร่ ลักษณะบ้านเรือนมีน้ำขังบริเวณใต้ถุนบ้าน เนื่องจากพื้นที่เป็นบ่อเลี้ยงปลามาก่อน จากสภาพดังกล่าว ประกอบกับการขยายตัวของชุมชน ทำให้น้ำใต้ถุนบ้านเน่าเสีย สร้างความรำคาญ และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ผู้นำชุมชนและประชาชนจึงร่วมกันแก้ปัญหา โดยน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชน อาทิ มีโรงเรือนปลูกผักสวนครัว ที่ได้รับเมล็ดพันธุ์จากสำนักงานเขตพระโขนง และนำมาปลูกในพื้นที่ส่วนกลางของชุมชน มีการดูแลใส่ปุ๋ย ที่ได้จากปุ๋ยคอกของชุมชน และมีการเลี้ยงปลาในกระชังเป็นต้น โดยมีลุงสุธีมากพิชัย เลขาและคณะกรรมการชุมชนเขตไพเราะ สามสี่ห้า ได้บอกเล่าให้เราฟัง
คนที่มาอยู่ด้วยกันที่เนี่ยต่างคนต่างมาอยู่กันนะครับขาดขาดความรับผิดชอบกัน นะอะไรก็ทิ้งลงทิ้งลงใต้ถุนบ้านก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่ามันจะมีพวก สัตว์เลื้อยคลานขึ้นบ้านเช่นงูเช่นตัวตะกรวดเนี่ยปัญหาตัวนี้เลยก็เราก็ต้อง ลูกบ้านประชุมลูกบ้านกันลูกบ้านก็เอาปัญหาตัวนี้มาคุยกับเรา เราก็บอกว่าอย่างนั้นละกันเราก็มาช่วยทำกันละกันตั้งแต่นั้นมาเราก็เริ่มพัฒนาใต้ถุนบ้านที่เราอยู่ทุกวันนี้ดีขึ้นมา
เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลย เต็มไปหมดขยะขยะยุงนั่งไม่ได้หรอก ตื่นเช้ามาผมก็กวาดหมดเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรใครเลยมันก็ต้องช่วยกันอะ มันไม่ต้องหลอกเขาเขาก็ช่วย เราต้องนำเขาเราเป็นผู้นำเขาอย่างกรรมการต้องนำเขา ชวนเขาทำว่ามันเปลอะแล้วช่วยกันหน่อยนะเขาก็ทำกัน
ที่เนี่ยพี่ดูนะเนี่ยทุกคนนะถึงเวลาเขาก็จะเก็บขยะอะไรไปทิ้งมีที่ทิ้งให้อะไรเขาไม่ได้มาโอ้ยทิ้งกันมั่วซั่วไม่ใช่
ขยะลอยฟ้าเนี่ยเดี๋ยวทางชุมชนเนี่ยเราเน้นที่สุดเลยเรื่องขยะลอยฟ้าเนี่ยในชุมชนเราจะไม่ให้สกปรกเลยคือว่าพวกเสาไฟฟ้าพวกกล่องหนังสือพิมพ์เนี่ยเราไม่ให้เขามีติดโฆษณาใดๆทั้งสิ้นเลยนะอันนี้คือขยะลอยฟ้าที่ผมตั้งขึ้นมาให้มันมีความสะอาดไว้นะครับอย่างร้านค้าของตลาดเราเนี่ยเราจะมีเข่ง มีถังขยะให้เขาผลไม้ที่คัดแล้วไม่ดีเขาก็จะจะทิ้งใส่เข่งใส่ถังขยะให้ถามว่าพวกนี้เราทิ้งไหมเราไม่ทิ้งเปลือกผลไม้เราก็ไปทำน้ำจุลินทรีย์น้ำ อี เอ็ม นะครับแล้วก็ผักเผือกเนี่ยเราก็ไปเป็นอาหารสัตว์
ลุงก็ไม่แปลกใจว่าทำไมลุงรวมใจชาวบ้านได้เพราะลุงมีศิลปะในการพูดที่ดีมาก
ขาย อืม ให้เข้ามาดู
แล้วเวลาเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาอะไรคะลุง
ปลาอันนี้จะเป็นปลาดุก
แล้วกบล่ะคะ
กบนี่ก็ต้องปล่อยธรรมชาติเพราะกบนี่เพิ่งยังยังไม่มากเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อันนี้เรามีแค่สองกระชังเหรอคะคุณลุง
อันยังมีข้างในอีกครับ
อ๋อข้างในอีกอ๋อแต่ว่าถ้าน้ำข้างนอกก็คือปลาธรรมชาติ
ยังมีข้างในอีก ใช่ครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยเราเข้าแข่งขันโครงการรักเจ้าพระยาอันนี้เราก็ได้รางวัลชนะเลิศของโครงการรักเจ้าพระยามาของสำนักผังเมืองปีห้าสองเราก็ได้รางวัลเศรษฐกิจพอเพียงของสำนักพระราชวังปีห้าสามเราได้รางวัลลดเมืองร้อนด้วยมือเราปีที่หก ของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยกับบริษัทโตโยต้า อันนี้เราได้รางวัลที่สองของประเทศไทยมาปีห้าสี่ก็เราได้ Zero Waste หลังจากที่ได้รางวัลชมเชยของ Zero Waste มาแล้วเนี่ย ทางกทมเขาก็ใส่ใจกับทางชุมชนเราว่า มันเป็นไปได้ถ้าชุมชนนี้ทำเขาติดต่อ เอส ซี จี บริษัทปูนซีเมนต์ไทยมามาเก็บขยะที่ว่า ไม่ ไม่ไม่มีประโยชน์แล้วและ เอส ซี จี ให้สิ่งตอบแทนเรามาเป็นเป็นกิโลละหนึ่งบาท ผมไปเป็นวิทยากรของเรื่องการบริหารจัดการเรื่องขยะเขาก็ถามว่า ปัญหาของกรุงเทพเรื่องขยะเนี่ยทำยังไง เขาถามว่าหมดไหมจากกรุงเทพผมบอกไม่หมดถ้าเราไม่ร่วมกันถ้าเราร่วมกันเมื่อไหร่จากมากก็จะเหลือน้อย นะจากน้อยก็จะนั่นแหละ zero waste ละตอนนี้ เราอยากให้กรุงเทพได้ zero waste เหมือนกันหลายๆชุมชนเลยที่จะได้และหลายๆเขตอยากจะให้เขาได้อันนี้อยากจะเราจะเป็นภาคภาคีในเขตพระโขนงให้นะฮะว่าเราจะทำ zero waste กัน
ท่านผู้ชมคะชุมชนเกตไพเราะ สาม สี่ ห้า ที่เรามาเยี่ยมชมนะฮะเขาได้รับรางวัลมากมายเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะฮะแต่ก็มีอีกหนึ่งชุมชนใช่ไหมคะที่หัวหน้าเกตอยากพาไปชมเป็นชุมชนอะไรคะ
ใช่ค่ะ เออเราเรียกว่าชุมชนเกาะกลางค่ะอยู่ที่เขตคลองเตยค่ะ
อ๋อแล้วชุมชนแห่งนี้มีอะไรน่าสนใจคะ
ค่ะ ความน่าสนใจของเขาคือลักษณะของชุมชนนะคะจะเป็นเกาะกลางน้ำนะคะแล้วก็เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะแล้วก็จุดสังเกตใกล้ๆของชุมชนนี้ก็คือจะติดกับสถานีสูบน้ำพระโขนงค่ะ
อ๋อแล้วก็มีพี่น้องที่อยู่ริมน้ำกันเยอะแยะมากมายเลยไหมคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะก็ถือว่าเป็นชุมชนย่อมๆชุมชนหนึ่งเลยค่ะ
นี่อย่างที่หัวหน้าเขตบอกนะคะมีคนมีชุมชนอยู่ใกล้แหล่งน้ำปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำเสียก็จะมีแต่ที่นี่เขาแก้ไขกันได้ค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
บริเวณสถานีสูบน้ำพระโขนงมีชุมชนเกาะกลางเขตคลองเตยเป็นชุมชนเก่าแก่อายุนานกว่าหนึ่งร้อยปีชุมชนเล็กๆริมคลองนี้อยู่ใจกลางกรุงมีทั้งหมดห้าสิบแปดครัวเรือนมีสมาชิกชุมชนอยู่เพียงสองร้อยเจ็ดสิบชีวิตเดิมภาพของชุมชนถูกมองว่าเป็นชุมชนหลังคาติดกันที่เสื่อมโทรมและเป็นผู้ทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำลำคลองแต่ด้วยความตั้งใจจริงของสมาชิกในชุมชนทำให้ที่นี่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โดยลักษณะของชุมชนเกาะกลางเป็นเกาะตั้งอยู่ในแม่น้ำที่ผ่านมาประสบปัญหาเรื่องทิ้งขยะชาวบ้านได้รวมตัวกันจัดการปัญหาขยะโดยจัดซื้อเรือเก็บขยะมีอาสาสมัครรวบรวมขยะในชุมชนไปทิ้งบนฝั่งไม่ให้เกิดปัญหาขยะล้นชุมชนทำให้การระบายน้ำของชุมชนดีขึ้น และด้วยความตั้งใจคนในชุมชนที่ต้องการจัดการขยะให้หมดไปจากชุมชนด้วยพลังจากผู้นำชุมชนชาวชุมชนเกาะกลางและภาครัฐภาคเอกชนต่างๆทำให้ปัจจุบันนี้ที่นี่ได้พัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบและการจัดการขยะครบวงจรถือเป็นชุมชนเกาะเพียงแห่งเดียวของกรุงเทพที่ประสบความสำเร็จในการจัดการขยะและยังสามารถสร้างงานสร้างรายได้กลับคืนสู่ชุมชนได้อีกด้วย ในอนาคตจะเป็นการสนับสนุนให้ชุมชนริมคลองสร้างสิ่งแวดล้อมรอบบ้านรอบชุมชนให้สวยงามกรุงเทพมหานครจะดำเนินการปรับปรุงทางเท้าให้มีความต่อเนื่องและขยายผลสู่ชุมชนอื่นๆเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำในอนาคตของกรุงเทพมหานคร ท่านผู้ชมคะเราได้เยี่ยมชมนะชุมชนเขตไพเราะสาม สี่ ห้านะคะที่เขตพระโขนงแล้วก็ชุมชนเกาะกลางที่เขตคลองเตยแล้วนะทั้งสองชุมชนนี้นะคะหัวหน้าเกตถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง
ค่ะ
ในการดำเนินงานนะนะหัวหน้าเกตพอจะบอกได้ไหมคะว่าที่พวกเขาประสบความสำเร็จกันเนี่ยเพราะอะไรบ้างคะ
ค่ะ คือชุมชนนะคะถือว่าเป็นกลไกสำคัญมากๆที่จะขับเคลื่อนการจัดการน้ำเสียแล้วปัจจัยของความสำเร็จนะคะที่ทำให้ทั้งสองชุมชนนี้ประสบความสำเร็จนะคะก็คือเรื่องของประชาชนในชุมชนเองเนี่ยเขาเกิดความตระหนักจริงๆว่าสิ่งที่เขาเผชิญมากับในอดีตเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อชุมชนและตัวเขายังไงมันทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกหวงแหนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของทรัพยากรนั้นนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นเอ่อสิ่งที่สร้างยากมากๆแต่เพื่อมันสร้างขึ้นแล้วอะค่ะมันเกิดความยั่งยืนแล้วก็สองชุมชนนี้ทำสำเร็จค่ะ
ถือว่าเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นๆได้อย่างดีนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ในอนาคตนะสำนักการระบายน้ำนะคะมีแผนที่จะดำเนินการต่ออย่างไรบ้างนะในเรื่องของการสนับสนุนชุมชนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาน้ำเสียเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะต้องแยกเป็นสองส่วนนะคะเนื่องจากว่าในการจัดการน้ำเนี่ยเรามีหลายหน่วยงานที่เข้ามาบริหารจัดการในมุมของสำนักการระบายน้ำเองนะคะเราดูในเรื่องของการก่อสร้างเป็นหลักดังนั้นเนี่ยการสนับสนุนชุมชนค่ะณปัจจุบันเนี่ยเรามีโครงการที่เกี่ยวกับการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียชุมชนนะคะโดยเรามุ่งเน้นในกลุ่มของชุมชนที่เข้าถึงพื้นที่บริการน้ำเสียยากนะคะหรือว่าท่อรวบรวมน้ำเสียอาจจะเข้าไปไม่ถึงในพื้นที่นั้นนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ในส่วนของสำนักงานเขตเองค่ะก็จะต้องเข้าไปดูในเรื่องของแหล่งกำเนิดน้ำเสียตั้งแต่ต้นทางนะคะว่าในแต่ละอาคารนั้นมีการติดตั้งระบบบำบัดที่ถูกต้องไหมนะคะรวมไปถึงการสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องของปัญหามลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือการจัดการขยะนะคะเพราะว่ามันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วเมื่อที่ไหนไม่มีขยะใช่ค่ะก็จะไม่มีน้ำเสีย
อือ มันเป็นสาเหตุเลยนะคะอืม ค่ะ
ค่ะ
และถ้าหากเราสามารถแก้ไขปัญหาน้ำเสียที่อยู่ตามคูคลองต่างๆได้นะฮะ สิ่งที่ชาวกรุงเทพมหานครนะคะอยากให้มีการแก้ไขก็คือเรื่องของน้ำท่วมมันมีความเชื่อมโยงกันยังไงฮะกับกระบวนการแก้ไขน้ำเสียตรงนี้จนไปแก้ไขปัญหาน้ำท่วมให้กับชาวกทมฮะ
ค่ะ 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 ค่ะปัจจัยหลักของน้ำท่วมเป็นที่รู้ๆกันก็คือเรื่องของการกีดขวางทางน้ำไม่ว่าจะเป็นขยะผักตบชวาเองก็ดีนะคะหรือว่าขยะชิ้นใหญ่ต่างๆถ้าหากชุมชนหรือว่าทุกแหล่งกำเนิดนะคะมีการจัดการขยะที่ดีไม่มีการลักลอบทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำลำคลองค่ะก็จะทำให้คลองต่างๆเนี่ยสามารถระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ฉะนั้นเรียกได้ว่าการแก้ไขน้ำเสียตามชุมชนต่างๆก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่พวกเราต้องประสบกันในทุกวันนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ท้ายสุดตรงนี้นะคะหัวหน้าเกตอยากจะฝากนะคะกับพี่น้องประชาชนทิ้งท้ายยังไงคะ
สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกว่าการจัดการน้ำเสียหรือว่าการจัดการน้ำท่วมเองนะคะ ไม่ใช่หน้าที่ขององค์กรใดองค์กรหนึ่งนะคะ แต่มันจะสำเร็จลุล่วงได้ต้องเป็นหน้าที่ของทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มภาคประชาชนนะคะ หากทุกคนนะคะมีจิตสำนึกมีความรัก รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เราเป็นเจ้าของทรัพยากรก็จะทำให้คำว่าน้ำใสสะอาดไม่ไกลเกินจริงค่ะ
ท่านผู้ชมคะหัวหน้าเกตได้บอกแล้วนะคะว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำเสียนะคะต้องอาศัยนะคะการร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชนนะคะเรามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันได้ค่ะแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทิ้งขยะลงน้ำไม่ได้นะคะต้องทิ้งขยะให้ถูกที่ค่ะแล้วก็ใช้ถังดักไขมันช่วยตรงนี้ก็จะลดสาเหตุของการเกิดปัญหาน้ำเสียในคูคลองนะคะน้ำเสียในกรุงเทพมหานครของเราได้แล้วก็จะนำไปสู่การช่วยกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมด้วยนะคะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าหากว่าท่านต้องการข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอยากจะร้องเรียนร้องทุกข์นะคะอยากจะขอความช่วยเหลือนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะตามที่อยู่ด้านหน้านี้สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครพร้อมนะคะที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยินดีค่ะ
นี่ ยินดีเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าเกตมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ